ชม เรามีสิทธิ์ที่จะโดนหัวแตกไหมเนี่ย โอเคเราได้เขาหัวแตก <laughs> เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็วันนี้เป็นวันอัปเดตเกม Point Blank เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะไม่ใช่วันนี้นะเช็คมาก่อนเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วโอเควันนี้เป็นวันอัปเดตใหม่ครับผมอัปเดตวันพุธนะครับ ก็วันที่13นะครับผมวันนี้เป็นวันอัปเดตนะครับซึ่งก็ได้มีซีรีส์เก่าอัปเดตใหม่ <coughs> ซีรีส์เก่าอัปเดตใหม่นะครับผมนั่นก็คือซีรีส์สายฟ้านะครับหรือซีรีส์โบว์นั่นเองนะครับผมซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมชอบอีกหนึ่งซีรีส์เลยนะครับเพราะว่ามันเท่นะครับ ที่ตัวปืนเนี่ยมันจะมีสายฟ้าเห็นไหมสังเกตเห็นไหมมันจะมีสายฟ้านะครับผมแล้วก็รอบเนี้ย ปืนมาหลายกระบอกนะครับทั้งปืนทั้ง พกทั้งมีดเนี่ยรวมๆกันก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชิ้นนะครับ11 ชิ้นนะครับผม ปืน9ชิ้นนะพก1มีด1นะครับผมรวมทั้งหมดเป็น11ชิ้นนะครับผมโอ้โห รอบนี้คือ จัดเต็มจริงๆครับสำหรับซีรีส์ใหม่ของเรานะครับผมเอ้ยซีรีส์ใหม่ซีรีส์เก่าอัปเดตใหม่ <laughs> ถามว่าทำไมต้องบอกว่าเป็นซีรีส์เก่าอัปเดตใหม่นะครับเพราะว่าซีรีส์ตัวนี้มันเคยมาแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวยุคก่อนเนี่ยซีรีส์ตัวนี้ มันมีแค่ไม่กี่กระบอกแน่แน่นอนอ่ะมันก็จะมีคิดซูเปอร์วีแน่นอนละคิดซูเปอร์วีแล้วก็มีอักอันเนี้ยดั้งเดิมเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันนานละนะครับผมเนาะณตอนนี้ GM ก็ได้เอาปืนฮิตๆนะเอามาย้อมแมวขายให้กับเรานะครับ ซึ่งก็จะมีปืนแปลกเข้ามาอยู่ประมาณ3กระบอกนะครับ3กระบอก4กระบอกนะครับผม5กระบอก ก็ไม่เชิงว่าปืนแปลกหรอกก็คือมันเป็นปืนที่ฮิตกันนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นปืนที่ GM ไม่ได้เอามาย้อมแมวบ่อยก็อย่างปืนเนี่ยตัวอักตัวเนี้ย อักตัวนี้ก็เป็นปืนที่นิยมเหมือนกันนะแต่ว่าGM เขาไม่ได้เอามาย้อมแมวเลยนะครับผมส่วนซีรีส์นี้ก็เหมือนกันไอซีรีส์นี้ว่ากระบอกนี้เป็นปืนใหม่นะครับ HK416 TBR นะครับผม ก็เป็นปืน Battle Pass จากรอบที่แล้วนะครับผมเนาะก็ถูกเอามาย้อมแมวด้วยแล้วก็ HK417 ปืนที่ฮิตของเรานั่นเองนะครับผมจากซีรีส์เลกาโมนะครับก็เอามา เปลี่ยนเป็นซีรีส์โบนะครับผมเนาะก็ถือว่าสวยงาม นะครับเป็นความรู้สึกแบบหวือหวาไปอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมต่อมาก็เป็น K2C EBR นะครับผมจากซีรีส์King Knight นะครับผมเนาะ นะครับผมตัวธรรมดาก็มีนะครับผมแต่อันนี้ ถ้าพูดถึงจากซีรีส์ King Knight เนี่ยทุกคนน่าจะนึกภาพออกมากกว่านะ ก็กระบอกนี้นี่แทบจะไม่ได้ย้อมแมวเลยก็คือมาอันดับแรกมาเนี่ยมาจากซีรีส์ King Knight ก่อนแล้วถึงเอาถาวรมาขายจากถาวรมาขายก็มาเป็นซีรีส์โบนั่นเองครับผมเนาะ ต่อมาก็จะเป็น MSBS ปืนนี้นี่เป็นปืนที่ เป็นปืนที่คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นปืนดีอีกหนึ่งกระบอกนะอีกหนึ่งกระบอกเลยนะครับถ้าใส่คุมสีนี่ปืนนิ่งมากครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับก็ซื้อเล่นกันได้ นะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ AP9 นะครับ APC9 นะครับผมก็เป็นปืนกลเบาปืนกลเบานิ่งอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่ว่าเวลายิงเราไม่ต้องเล็งเนี่ยปืนมันจะไม่ดีดปืนมันจะนิ่งเลย เราก็ต้องลากหัวให้โดนนะครับผมเนาะสำหรับปืนนี้ก็ประมาณยศดอกนะถึงได้ ต่อมาก็ปืนสุดฮิตของเรานั่นขามได้เลยนั่นคือ T77 ของเรานั่นเองครับผม T77 นะครับผม ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นนะครับสไนคา damage 100ของเรานะครับผมเนาะ คา 98K TSR นะครับผมก็เป็นสไนจากซีรีส์ซากุระนะครับผมเนาะที่มาจาก ซีรีส์ซากุระก่อน แล้วถึงค่อยมาถาวรแล้วถึงค่อยมาตัวนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกก็จะเป็นซีรีส์ที่จะเป็น Zombie Slayer ของเรานะครับ สายซองน่าจะถูกใจนะเพราะว่ามันสวยดีครับสำหรับซีรีส์ตัวนี้นะครับผมเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นพกนะครับพกแล้วก็จะเป็น แฟรงเบดอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นซีรีส์ตัวนี้กันซึ่งจะเล่นแค่กระบอกเดียวนะ จะไม่ได้เล่นหลายกระบอกนะครับผมเนาะ จะเล่นแค่กระบอกเดียวนะครับผมเล่นแค่กระบอกเดียวเลย ส่วนกระบอกที่จะซื้ออันนี้ยังคิดหนักอยู่ว่าจะเอา T77 ดีไหม หรือจะเอาHK 417 ดีนะครับผม แต่ก็คิดว่าเอาเป็น T77 ดีกว่านะ <laughs> จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเอา T77 เท่าไหร่นะหรือเอาเป็นอาร์คดี อาร์คตัวนี้ดีนะ หรือเอาเป็นอาร์คดีครับ หรือจะเป็นตัวนี้ดี พูดถึงก็มีหลายกระบอกนะ มีหลายกระบอกรอบนี้นี่ปืนมีให้เลือกเล่นเยอะพอสมควรนะครับผมเนาะ เอากระบอกไหนดีอะ <laughs> อันนี้ก็น่าสนใจนะ HK นี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน อ่ะ เรามันเป็นตัวละครวิกที่เราจะเน้นบุกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะซื้อ T77 ซีรีส์โบไปนะครับ ไอ้เจ้าของเต็มว่ะ <laughs> เดี๋ยวตัดคลิปเอาแล้วกันเนาะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เราอยู่ในห้องซ้อมบอทนะครับผมเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์โบของเรานะครับผมเนาะซีรีส์หรือว่าซีรีส์สายฟ้าถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะรอบนี้ผมหยิบเป็น T77 แล้วกันนะครับผม เหตุผลที่ขอหยิบเป็น T77 เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหยิบปืนอื่นเนี่ยมันสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้อายเขาอายเขา <laughs> ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ เราส่วนมากเรานิยมบุกเพราะฉะนั้นเราก็มันก็ต้องเป็น T77 อ่ะมันก็ตอบโจทย์มากกว่าเนาะไว้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเล่นปืนอื่นละกันเนาะแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ โอเคครับผมก็สำหรับซีรีส์โบว์เนี่ยหรือซีรีส์สายฟ้าของเราเนี่ยก็สังเกตได้เลยว่ามัน สีสันมันสวยงามมากจริงๆครับสังเกตได้เลยนะว่าตัวปืนเนี่ยมันจะมีสายฟ้าอยู่แป๊บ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  สวยอะเวลาถือไปก็ให้ความรู้สึกว่า ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเหมือนเราเก่งอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกนะเป็นความรู้สึกนะมันรู้สึกแบบมันขลังอะมันเท่อะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการออกกระสุนของตัวปืนแล้วกันนะครับ ว่าแน่นอนนะว่ากระสุนมันจะต้องเปลี่ยนสีแน่นอนน่า เป็นสายฟ้านะครับผม สวยมาก ดูสิ ไฟปากกระบอกปืนเป็นสายฟ้านะครับผมเนาะ สวยอะ สวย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  ครับเดี๋ยวเราดูที่เรายิงตัวศัตรูนะครับ ตัวศัตรูก็จะเป็นสายฟ้าประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับ เป็นสายฟ้าขึ้นแทนเลือดนะเดี๋ยวยิงให้ดูทีหนึ่ง มันจะเป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับ สีสันสวยงามครับ นี่เหมือนคนติด โอ้โหเท่ว่ะ แต่ดูกำแพงนี่กำแพงมีสายฟ้าไหม สายฟ้าก็ออกอยู่นะแต่จะไม่ออกเหมือนเรายิงคนอะยิงคนนี่สายฟ้ามันจะติดตัวอยู่นะวะ ดูสิ โอ้โหมันเท่ว่ะ แจ๋ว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  โอ้เท่ว่ะ เข้าท่าเข้าท่าครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นห้องจริงดีกว่า โอเคเข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สร้างเองเลยแหละ <laughs> จริงๆอยากเล่นหอสมุดมากกว่านะไม่ค่อยอยากเล่นด่านพวกเลดล็อกอะไรพวกนี้เลยนะครับผม โอเคเราก็นี่ตัวซีรีส์โบนะครับ สีสันสวยงามครับสีแดงเหลืองสง่า ดูเป็นสง่าราศีมากแล้วก็มีสายฟ้าด้วยให้อารมณ์เหมือนเทพสุดอารมณ์เหมือนเทพสุดเลยไอ้เหี้ยกูสุดเลย <laughs> โอ้ยเหี้ยผมสุดเลยว่ะท่านผู้ชม เอาซะผมสุดเลยว่ะ โดนยิงทีสุดเลยอะ โอ้คนเข้ามาในห้องเต็มเลยครับ ที่17ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ โอ้ ส่วนมากก็ โอ้โห เรามีสิทธิ์ที่จะโดนหัวแตกไหมเนี่ย โอเคเราได้เขาหัวแตก <laughs> สำหรับซีรีส์โบก็มีคนซื้อกันพอสมควรนะครับผม ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเดี๋ยวหัวแตกเลยหัวแตก โอ้โอ้ระเบิดเพื่อนตกใจ เอาระเบิดไปกิน โอ้โหหัวแตกว่ะ โอ้โห T77 มันโกงอย่างนี้นี่เอง ถ้าเล่นปืนอื่นที่ผมพูดแล้วผมยิงไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยนะโอ้โห นี่แหละครับคือหนึ่งเหตุผลที่ทำไมคนถึงนิยมเล่น T77 กันเพราะว่า ตัวปืนที่ตอบโจทย์มากกว่านะครับผมตัวปืนมันเข้าท่ามากกว่าถ้าเอาตรงๆอ่ะมันตอบโจทย์กว่า ทั้งเรื่องของตัวกระสุนเรื่องของ damage ด้วย หลบก่อนเพราะเขาอยู่โซนนี้เดี๋ยวเราแตก ไอ้เหี้ยแตกเลย เอ้ย OA ซีรีส์เก่านี่หว่าOA ก็อยู่ในซีรีส์โบเหมือนกันนะครับผมเป็นซีรีส์เก่าเลย โอ้ยยิงไม่โดนว่ะ เอาระเบิดไป อันนี้ผมใส่ลั่น4นะ เอ้า ไอ้อย่าเผือกสิอันนี้ใส่เป็นลั่น4นะทุกทีผมจะเล่นคุม4อันนี้ใส่เป็นลั่น4ใครวะ โอเคตายไป เล่นผมเกือบตายเหมือนกันนะ อู้ตายว่ะอ่ะเรามาลองเปลี่ยนเป้ากันดู ส่วนมากเขาว่าปืนกลเบาถ้าเล่น ทีน้ำเงินเขาโถมว่ะ โอ้ ทีน้ำเงินเขาโถมว่ะ เฮ้ยเอาระเบิดข้างบนเหรอ ไอเราก็ชุดไอเราก็เด่นซะด้วยสิ โดน <laughs> หัวแตกไป โดนลากเขาเรียกโดนลาก โอ้โหไม่ทันว่ะ สะบัดไม่ทันโอ้โหมีเท่นเติมเลือดได้วะอ่ะเอาระเบิดไป เพื่อนเก็บไป หัวแตกไป T77 มันเล่นง่ายครับเข้าหัวโบโบด้วยประเด็นนะ เฮ้ยหัวแตกไป โหเหลือ8นัดเลยวะ โอ้โหไม่ทันว่ะโหแย่งกันเก็บใหญ่เลยครับสำหรับซีรีส์สายฟ้าของเราก็แน่นอนนะผมพูดเลยว่าซีรีส์สายฟ้าก็จะเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งซีรีส์แน่นอนครับผม ทั้งความสวยของมันแล้วก็ ความเท่ของมันนะครับ ความสวยความเท่ของมันนะครับผมแน่นอนนะซีรีส์นี้ออกแบบมาได้ดีนะ สีแดงแดงเหลืองอะถือว่าออกแบบมาได้ดีครับผม พูดเลยว่าออกแบบมาได้ดีมาก แล้วก็คิดถูกมากที่ใส่ เอฟเฟกต์ปืนเป็นสายฟ้ารอบๆตัวปืนเนี่ยถือว่าคิดถูกมากไปดูต่อหน้าต่อตาเลยวะ ผมเล่นก็อาจจะขัดใจใครๆหลายๆคนหน่อยเนาะเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ใช่สาย T77 นะครับ โอ้โหแม่งเอ้ยไม่โดนไม่เข้าหัวว่ะ เอาระเบิดไป หัวแตกไป โอเคตายไป อยู่ไหนหมดอยู่ไหนบ้างเนี่ยฮะ โอ้โหระเบิด หลบ เลือดเหลือ6ว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยตาย แพ้ครับ เรียบร้อยครับจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับบ๊ายบาย